สนับสนุนโดย ไมบาซิน เม็ดอมซิงค์พลัส เม็ดอมมีประโยชน์ รสชาติใหม่ รสสตรอเบอรี่พลัส เบต้ากลูแคน เมื่อวันวิสาขบูชาที่ผ่านมา ท่านอาจารย์แสดงธรรมก่อนฉัน ให้บรรดาญาติโยมที่มาร่วมถวายภัตตาหารเช้า ได้ทราบถึงที่มาของวันนี้ ตั้งแต่แรกประสูติ ในตอนนี้จะเป็นตอนที่พระองค์ออกผนวด เจ้าชายสิทธัตถะมีพระราชประสงค์จะหาความสุขจากอย่างอื่น นอกจากความสุขที่เบื่อแล้ว จึงออกผนวด พระองค์ทิ้งเรือน ทิ้งโลก ทิ้งโอกาสของการเป็นจักรพรรดิ ไม่ได้ทิ้งเพราะเพียงแค่เบื่ออย่างเดียว แต่ทิ้งเพราะอิ่ม อิ่มในชีวิต อิ่มในสุขทั้งหลาย และมองเห็นภาระที่ขัดกับตัวตนของพระองค์ ขอเชิญสดับตรับฟังการแสดงธรรมก่อนฉันของท่านอาจารย์ปัญญา นีลวณโณกันได้เลยค่ะ
พอเกิดมาแล้วเนี่ยมารดาสิ้นพระชนม์ไปมันเป็นมุมเล็กๆเป็นมุมเศร้าเล็กๆเป็นมุมของความที่ ทำให้พระองค์เนี่ย มีมุมในทางมองโลกได้ เศร้าไว้บ้างไม่คึกครื้นอย่างเดียวคนมีแต่คึกอย่างเดียวเนี่ยไม่ปลงอะไรลงแต่พอมีมุมเศร้าไว้บ้างเนี่ยมันพร้อมจะน้อมไปปลง มีเศร้าไว้บ้างมันไม่โลดโผนเกินไปแต่ถ้าคึกคักอย่างเดียวเนี่ยปลงโลกยาก ต้องมุมเศร้าไว้บ้างเนี่ยพระองค์ มีมุมนี้ไว้แต่เด็กเลย และเป็นคนที่ ผ่านช่วงเวลา ได้รับการทำนายพยากรณ์ว่าจะตรัสรู้เป็นบุคคลสูงสุดเอาไว้ตั้งแต่เด็กเนี่ยใช้เป็นเครื่องผลักดันให้อยากจะบวช เพราะเป็นคนที่ถูกทำนาย พอถูกทำนายมันเหมือนกับสิ่งนี้มันมีความโน้มเอียงว่าจะได้เพราะตัวเองเป็นคนในทำนาย ปราชญ์ทั้งหลายที่ว่าเก่งพูดเป็นเสียงเดียวกันหมดว่าจะประสบความสำเร็จสูงสุดถ้าบวช แล้วคำว่าสูงสุดในฐานะนักบวชเนี่ยเขาเชื่อว่าจะเจออมตะด้วยเพราะการจะหาอมตะเนี่ย ภาวะที่จะค้นพบได้ดีสุดก็คือการ ลงมือประพฤติปฏิบัติหรือทำตนให้สิ้นกิเลส เมื่อก่อนนี้ก็มีคำว่า เป็นอรหันต์กันอยู่ก่อนแล้วถ้าสิ้นกิเลสได้แท้จริงเนี่ยก็จะเจออมตะได้ และพระพุทธเจ้าเราเนี่ยถูกวางเส้นทางไว้ ตั้งแต่เด็กเลยแม่ไปก่อนอารมณ์เศร้าเนี่ยอมลึกอยู่ในใจส่วนหนึ่งแล้วที่ทำให้โลกมันไม่ได้สดใสเต็มร้อยนักหรอก กับคำทำนายทำให้พระองค์เนี่ยมีข้อ หันมา สนใจในคำทำนาย และเกิดความน้อมเอียงในทาง คาดหวังว่าจะได้ดังประสงค์ตามที่คำทำนายนั้นถูกวางเอาไว้ คำทำนายก็เหมือนกับวางไว้ให้พระองค์อยากไปทำอยากไปบวชอยากไปหานี่คือถูกวางไว้ตั้งแต่เด็กเลยเนี่ย และแม้แต่ตอนจะไปบวชเองเนี่ยทุกอย่างมันก็ลงล็อกไปหมดเลยพระเจ้าเป็นคนบวชยากมากนะเพราะว่า เป็นลูกชายคนเดียวเป็นตัวความหวัง พ่อพยายามเอาใจทุกอย่างพยายามจะ ทำให้ลูกรู้ว่าพ่อตั้งความหวังไว้สูงมากนะ รักลูกมากนะอยากได้อะไรก็ทุกอย่าง และพระองค์ก็เป็นลูกที่ทำอะไรไม่เคยให้พ่อผิดหวังเลยยิ่งจะทำให้เชื่อมั่นตลอดเพราะสะท้อนความฉลาดความเก่ง ความสมบูรณ์แบบตั้งแต่เล็กจนโตมาเนี่ยจนยิ่งทำให้เกิดความคาดหวังในตัวสูง พระองค์คือบุคคลที่ กษัตริย์คาดหวังนะและไม่ใช่แค่พระบิดาคาดหวังแม้แต่ชาวเมืองก็คาดหวัง เพราะว่าในยุคสมัยนั้นเนี่ยเมืองกบิลพัสเนี่ยยังเป็นเมืองขึ้นอยู่เป็นเมืองขึ้นของแคว้นโกศล นั้นเมืองขึ้นก็คือเป็นกษัตริย์ที่ยังต้องส่งสวย ยังไม่ใช่กษัตริย์จักรพรรดิเนี่ย ดังนั้นการยังเป็นกษัตริย์ที่ต้องส่งสวยต้องเป็นเมืองขึ้นเนี่ยมันก็ยังมีภาวะที่ไม่สุขแท้จริงนักหรอก นั้นความคาดหวังของพระเจ้าสุทโธทนะเนี่ยก็คาดหวังว่า พระพุทธองค์จะกลายเป็นจักรพรรดิได้ พอเป็นจักรพรรดิได้นี่ก็เป็นอะไรที่ ที่สูงสุดแล้วที่ทำให้ชาติตระกูลของพระองค์เนี่ยมีชาติตระกูลแห่งจักรพรรดิได้ในที่สุดนี้เป็นความคาดหวังมากๆความคาดหวังเนี่ย ก็เป็นแรงกดดันที่ทำให้พระเจ้าเนี่ยยากที่จะทิ้ง เพื่อไปบวชนะ ในอารมณ์ที่พระพุทธองค์ถูกดูแลดีมากดีมากคือดีเกินนะ พอดีมากบำรุงด้วยกามบำรุงด้วยความกินดีอยู่ดีสวยงามวิจิตรบันเทิงเลิงลื่นมีทุกรสทุกอารมณ์อันวิจิตรงดงามเนี่ย พอมากไปก็เริ่มเบื่อพอมากไปก็เริ่มจืดพอมากเกินแล้วทีนี้ก็มีความรู้สึกว่า เบื่อไปเลย พอขาดแคลนแล้วอยากได้นะพอได้มาก็ดีใจพอได้เกินก็เริ่มเบื่อนะเหมือนพ่อจะไล่ไปบวชซะอย่างนั้นแหละ เพราะกลัวจะไปดันการไล่ไปให้เบื่อเนี่ยโดยที่ เข้าใจว่าความสุขยิ่งใส่เข้าไปเยอะๆมันจะยิ่งดียิ่งใส่เยอะๆจะยิ่งติดยิ่งใส่เยอะๆจะยิ่งแบบ ถอนใจ คลายเยื่อใยไม่ขึ้นน่ะแต่แบบเนี้ยใช้ได้กับคนบางคนไงแต่ใช้ไม่ได้กับคนที่อิ่มโลกมานานแล้วอ่ะพระองค์เนี่ย เวียนว่ายตายเกิดมานานเป็นกษัตริย์มาหลายชาติแล้วกินดีมีสุขมาหลายชาติแล้วเนี่ยกลิ่นอายชาติเนี้ยแทบจะอิ่มแล้วมาเกิดอ่ะแล้วมาบำรุงอย่างเนี้ยท่านก็อิ่มเร็ว พอคนอิ่มแล้วจะเบื่อพอเบื่อ กินเห็นอะไรก็เห็นสิ่งที่เราเบื่อแล้วกินอะไรก็เบื่อแล้วฟังสิ่งที่เบื่อแล้วดูสิ่งที่เบื่อแล้ว นอนนั่งในสิ่งที่เบื่อแล้วของสวยอะไรก็เบื่อแล้วเนี่ยอยู่กับสิ่งที่เบื่อเนี่ยต่อมาความรู้สึกเป็นสุขมันเริ่มหายพอเราเบื่ออะไรจะไม่สุขแล้ว พอเบื่ออะไรมันจะเริ่มอึดอัด พออึดอัดจิตจะเริ่มดิ้นสิ่งที่มีแล้ว นั่นคืออารมณ์กลายเป็นว่าพ่อก็ช่วยผลักดันให้เบื่อเร็วขึ้นโดยไม่รู้ตัว แต่เบื่อแล้วก็ยังบวชไม่ได้เพราะว่าเป็นตัวความหวังของพระบิดาแล้วก็เป็นความหวังของคนทั้งอาณาจักร เป็นอาณาจักรที่ไม่ต้องการเป็นเมืองขึ้นแล้วอ่ะอยากจะให้พระองค์เป็นจักรพรรดิอย่างเงี้ย แล้วตัวความหวังเนี่ยถ้าจะทิ้งไปก็ทำยากเพราะว่าพอจากไปแล้วพ่อสิ้นหวังเลยแล้วกลายเป็นคนขาดความรับผิดชอบ ต่อหน้าที่ของตนผู้เป็นลูกคนเดียว ลูกคนเดียวนี่ยังไงก็ ไม่มีคนมารับผิดชอบแทน แต่ได้บวชเนี่ยก็เพราะพ่ออีกแหละพ่อเนี่ยเหมือนกับช่วยส่งทุกอย่างโดยไม่รู้ตัวเนี่ยนะเนี่ยเรื่องกลไก พ่อกลัวว่าลูกเนี่ยจะบวชตามคำทำนายก็รีบหาคู่ชีวิตให้ซะเลยหาคู่ชีวิตให้ พอหาคู่ชีวิตให้เนี่ย ในโอกาสจะได้บวชเป็นโอกาสที่ทุกอย่างสุขงอมหมดแล้วโลกก็อิ่มเต็มที่แล้ว ขาดอย่างเดียวอะยังเกรงใจไปไม่ได้ แต่พอคลอดบุตรมาเป็นผู้ชายเท่านั้นแหละทีเนี้ยมาแล้วตัวแทนนะพอได้ ลูกชายขึ้นมาเนี่ยมันเหมือนกับลาหุนเนี่ยส่งพระองค์ไปบวชนะถ้าลาหุนไม่มานี่ไม่ได้บวชเนี่ยพระเจ้าเกรงใจอยู่นั่นแหละ พอลาหุนมาเกิดเนี่ยมันเหมือนกับพระเจ้าเนี่ยได้ปลดเปลื้องตนเอง จากข้อที่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยปัดความรับผิดชอบ จริงๆก็เหมือนกับ ปัดเหมือนกันนะปัดไปให้ลูก <laughs> นั่นคือ ปัดไปให้ลูกแล้วก็ด้วยความที่ว่าเออมีตัวแทนพระองค์แล้ว ก็หลานของพระเจ้าสุทโธทนะเป็นทั้งที่ปลอบใจเมื่อพระองค์จะจากไป และเป็นทั้งตัวแทนของพระองค์ที่จะสืบทอดบัลลังก์ ในนั้นพอท่านราหุลมาเกิดเนี่ยจึงเป็นโอกาสเวลาที่พระพุทธเจ้าเนี่ยต้องรีบไปวันนั้นได้ต้องรีบไปวันนั้นเพราะว่า ตอนพอมาเกิดเนี่ยตาก็ดีใจอารมณ์กำลังดีพอดีก็ไปตอนอารมณ์ดีเนี่ย <laughs> อย่าให้ทันตั้งตัวนี่คือฉลาดนะรีบไปวันนั้น คือชีวิตของพระพุทธองค์นะมีชอบมีสองเรื่องในเรื่องเดียวกันตั้งแต่ตอนประสูติเนี่ย พ่อก็ดีใจนะพระเจ้าสุทโธทนะดีใจที่ลูกเกิดแต่ก็เสียใจที่ภรรยาตาย กับตอนนี้หลานเกิดก็ดีใจเพราะหลานเกิดแต่เสียใจเพราะลูกก็จะไปอีกเหมือนทำให้พ่อทั้งสุขทั้งทุกข์ในวันเดียวกันเนี่ยมาต้องสองรอบแล้วนะ ลูกอันเป็นที่รักเนี่ยกลายเป็นพระเจ้าเนี่ยได้ทรงออกบวชเพราะ ลาหุลเนี่ยส่งไปบวชนะ นั้นพอมาออกมาบวชด้วยพระพุทธเจ้าเราเนี่ยมีความตั้งใจที่จะแสวงหาความสุขอย่างอื่น นอกเหนือจากความสุขทั้งหลายที่ตนเบื่อแล้วนะจริงๆการที่พระเจ้าทิ้งเรือนทิ้งโลก ทิ้ง โอกาสการเป็นจักรพรรดิเนี่ยไม่ได้ทิ้งเพราะเพียงแค่เบื่ออย่างเดียวด้วย มันมันกับทิ้งเพราะอิ่มและมองเห็นภาระ และมองเห็นสิ่งที่พระองค์เนี่ยไม่ต้องการจะทำเลยนะ พระเจ้ามีคุณลักษณะของคนที่มีใจอ่อนโยนสูงมาก มี มีความดีงามในใจสูงมากเนี่ยการจะเป็นกษัตริย์เป็นจักรพรรดิตามที่พ่อมุ่งหวังเนี่ยก็ต้องทำศึกอ่ะ เมื่อทำศึกก็ต้องมีเรื่องเข็นฆ่าเมื่อมีเข็นฆ่าเนี่ยพระองค์เนี่ย ไม่ชอบเลยนะ นะ พอไม่ชอบเลยเนี่ยหนึ่งสิ่งที่เป็นความทุกข์คือกลัวว่าจะต้องขึ้นเป็นกษัตริย์แล้วก็จะต้อง ดำรงภาวะที่ต้องปกครองและต้องมีการรบราต้องมีการฆ่าฟันเนี่ยสิ่งนี้สำหรับตัวตนพระเจ้าเนี่ยแทบเข้ากันไม่ได้เลยนะ ถ้ามีเหตุการณ์หนึ่งเนี่ยพระเจ้าตอนเป็นเด็กอายุแปดขวบนะตอนแปดขวบเนี่ย พระบิดาพา ไปในพิธีแรกนา คือไถนานั่นเองนะ ด้วยความเป็นเด็กอ่ะเด็กตัวเล็กๆอ่ะชอบดูสัตว์อ่ะนะเขาพาไปดูไถนาเขาไม่ได้ดูเอ่อคนไม่ได้ดูอะไร แต่ดูวัวเหมือนสัตว์เขาชอบดูวัวดูสัตว์นะ พอไปดูวัวก็จะเห็นแต่วัวไม่เห็นคนอื่นล่ะแต่เห็นแต่โคเนี่ยโดนตีโดนหวดแล้วก็เห็นแต่โคเนี่ยลากไถบางทีไถดินมันแข็งๆก็ลากไถคือพอเห็นแต่วัวแล้วโดนทั้งโดนตี และพอจ้องดูแต่วัวก็จะเห็นหน้าตาของวัวเห็นดวงตาของวัวเห็นการถูกกระทำของวัว เห็นอย่างนั้นน่ะจะรู้สึกวัวมันเหนื่อยวัวมันทุกข์วัวมันเจ็บ นะแต่คนเนี่ยคึกคืนกันเหลือเกินวุ่นวายเหลือเกินสนุกเหลือเกินอะไรแต่วัวมันเจ็บมันทุกข์ นั่นเด็กนะเด็กแปดขวบเนี่ย พอเห็นอย่างนั้นเสร็จพระเจ้าทนดูอยู่ไม่ได้นะ เลยหนีไปเลยไม่ไม่ทนดูวัวเจ็บไม่ได้อะเลยหนีไป ไปหาที่ที่ไกลจากความวุ่นวายเด็กแปดขวบเบื่อความวุ่นวายแล้วนะนี่ยังเด็กอยู่เลยนะ ไปหลบไกลเลยแล้วไปที่ที่สงัดจากเสียงหรือความวุ่นวายเหล่านั้น